เอาแล้วครับ โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับไอ้เพิ่นได้ตัวใหญ่บ่ โอ้ ผมก็มาตีอยู่นี่เด้มื้อเช้าแต่มันบ่กัดครับ มันกัดหน้าดินอ้ายเพิ่นครับ เบิ่งกันครับ โอ้มีไส้ครับตัวนี้ ใหญ่แน่นอนครับ มึงจากแห้งดึงแล้ว อาจจะมีสองมีสามครับ ผมก็มาตีอยู่นี่รับมือเสานี่บ่เอาวะ มันกัดหน้าดินโอ้ ไงครับ